ครับตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่ร้านบังมีนเนื้อปิ้งไก่ปิ้งนะครับ เมนูที่ร้านก็จะมีเป็นเนื้อปิ้งมีไก่ปิ้งครับผมแล้วก็จะมีสเต็ก เป็นสเต็กลาวครับผมแล้วก็มีลิ้นลิ้นโคขุนย่าง แล้วก็จะมีเป็นไก่สเต็กครับผมเป็นสูตรอีสานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทางร้านเราตอนนี้ก็จะมี เมนูเพิ่มมาคือเป็นกาแฟสดนะครับผมสถานที่ตั้งก็คือตามป้ายนี้เลยครับ บางบัวทองถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับผม ก่อนเข้าตลาดบางบัวทองครับ ติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทาง Facebook มีนนากาโอกะนะครับแล้วก็เพจร้านบังมีนเนื้อปิ้งไก่ปิ้งครับผม
เปิดปิดวันไหนบ้างครับพี่
อ่าผมเปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นวันที่ทำของไม่ทันนะครับผม ก็พยายามติดตามทางโซเชียลครับเราจะมีข่าวสารแจ้งในโซเชียลไว้ตลอดนะครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ